อีก2 วันก็ถึงพิธีรับศิษย์นอกของเขาเหยาโชที่จัดขึ้นในรอบ10 ปีแล้ว ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เลยทำให้ข้ายุ่งสุดๆ ได้ยินว่าศิษย์พี่ซูเป็นผู้รับผิดชอบงานพิธีรับศิษย์คราวนี้ แต่ท่านยังไม่กลับมาเลย หากเกิดความล่าช้าขึ้นคงไม่ดีแน่ นั่นเสียงอะไรน่ะ นี่มันปีศาจชนิดไหนกัน เร็วเข้า มีปีศาจร้ายที่ไม่ทราบที่มาออกอาละวาด รีบแจ้งเจ้าสำนักเลยด่วน
ไม่ต้องตกใจ ข้าเอง
ศิษย์พี่ซูอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่ซูถูกปีศาจกินไปแล้วเหรอ
พวกเรามาถึงเขายาโชแล้ว ลงไปกันเถอะ
นี่คือสำนักเซียนในตำนานใช่ไหม ยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆ แม้แต่อากาศที่นี่ยังหอมหวานเลย
เฉินเคอ คราวนี้ถ้าไม่ได้เจ้าช่วยไว้ คงเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าแล้ว เจ้าอยากได้สิ่งใดก็บอกมาได้เลย
ข้าอยากบ่มเพาะน่ะ
เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะ รอให้ข้ากลับสำนักพร้อมกับเจ้าก่อน แล้วข้าจะช่วยถามท่านปรมาจารย์ของข้าให้
น้องสาว คารวะท่านผู้อาวุโสซู น้องพี่ เจ้ากลับมาแล้วเหรอ เจ้าบาดเจ็บหรือเปล่า ผู้อาวุโสแห่งเขาเหยาโช ซูเปอร์วอร์
ข้าต่อสู้ครั้งใหญ่กับท่านหญิงผู้หยก และได้รับบาดเจ็บจากอาคมวิเศษของนาง
อาคมวิเศษที่ทำลายรากวิญญาณได้เช่นนี้ หาได้ยากนัก
แต่ว่าทั้งหมดต้องขอบคุณเฉินเคอที่ช่วยข้าไว้
ท่านพี่ชาย สวัสดี ให้ตายเถอะ หมอนี่ไม่เจียมตัวเลย กล้าดียังไงถึงได้เรียกผู้อาวุโสซูว่าพี่ชายได้ ผู้อาวุโสซูเป็นผู้อาวุโสที่อายุน้อยที่สุดของเขาเหยาโช และท่านเกลียดชังคนที่พูดประจบประแจง ชอบสร้างความสัมพันธ์เพื่อหวังผลประโยชน์มากที่สุด มนุษย์ธรรมดา
ท่านพี่ ข้าอยากจะขอให้พวกเขาได้เข้าไปอยู่ในสำนักชั่วคราวสักหน่อยได้ไหม
มนุษย์ไม่อาจเข้ามาในเขาเหยาโชได้ นำคนพวกนี้ไปจัดหาที่พักที่เมืองเชิงเขาเสีย ส่วนเจ้าตามข้ากลับไปรักษาตัว
ท่านพี่ ระหว่างการต่อสู้ครั้งใหญ่กับท่านหญิงผู้หยกเมื่อก่อนหน้านี้ เฉินเคอเป็นผู้ช่วยชีวิตข้าเอาไว้
มนุษย์ช่วยเจ้าไว้หรือ อัจฉริยะผู้บ่มเพาะแห่งเขาเหยาโชเนี่ยนะ น่าขันสิ้นดี
ไม่เพียงแต่ช่วยข้า เขายังสังหารปีศาจทรงพลังด้วย
เจ้าเริ่มพูดจาเลอะเทอะมากขึ้นทุกทีแล้วนะ
ซากปีศาจหมีดำยังอยู่ในรถม้าอยู่เลย
นะนี่มันซากปีศาจหมีดำจริงๆด้วย นี่คือปีศาจร้ายที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลกว่าพันลี้เชียวนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรกัน
ถึงแม้เฉินเคอจะเป็นมนุษย์ แต่ความแข็งแกร่งของเขาจากการบ่มเพาะเต่าแห่งเทคโนโลยีของเขาก็ทรงพลังไม่แพ้กัน
เต่าแห่งเทคโนโลยี นี่มันเรื่องเหลวไหลอะไรกัน แม่นางซู ข้าจะพานางไปรักษา พวกเจ้าจัดการให้เฉินเคอกับอีกคนไปที่ลานพักคนงานให้เรียบร้อย พวกเจ้าสองคนตามพวกข้ามา ข้าไม่ไป ข้ายังต้องกลับไปแต่งงานอยู่ ผู้อาวุโสซูหมายถึงพวกเจ้าสองคนนั่นแหละ ยังไงก็ขอให้กลับไปที่ลานพักคนงานกับพวกข้าก่อนดีกว่า แล้วค่อยว่ากัน วันต่อมา แม้จะเป็นแค่แอปเปิลเหมือนกัน แต่ว่าพวกนี้อร่อยมาก ไม่เพียงไม่มีมลพิษและไม่อันตราย แต่ยังมีพลังงานแปลกๆด้วย นี่ต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าพลังปราณแน่ๆ น่าเสียดายที่ร่างกายของข้าดูดซับมันไม่ได้ พี่ใหญ่ไปถามแม่นางซูทีว่าเมื่อไหร่พวกเราถึงจะออกไปได้ เฮ้ย เจ้าอ้วน เจ้าบื้อหรือโง่กันแน่ นี่มันสำนักผู้บ่มเพาะเซียนนะ ที่ที่มนุษย์ไม่อาจย่างกายเข้าไปได้ชั่วชีวิต โอกาสบ่มเพาะแบบนี้เจ้าจะไม่คว้าไปหรือ ยังจะอยากไปไหนอีก ข้าไม่อยากบ่มเพาะ ข้าแค่อยากกลับไปแต่งเมีย ใส่หัวออกไปซะ
ปล่อยข้านะ ข้าไม่ไป ทำไมข้าต้องไปด้วย อ้า
บ้าเอ้ย ข้าอุตส่าห์จะดีด้วยแล้วนะ ลานคนงานนี้ข้าเป็นคนคุม วันนี้เจ้าต้องไป ไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม
เฮ้ย
เจ็บนะเว้ย
อ้า
ไปให้พ้น ข้าได้ไปสืบมาแล้ว ไอ้เจ้าอ้วนอย่างตาเปียวคนนี้ เป็นหัวหน้าลานคนงาน ใครๆก็ว่ามันดุร้ายโหดเหี้ยม ทุกคนต่างพากันหลีกเลี่ยงมัน นี่พวกเจ้าสองคนมองอะไรกัน รีบไสหัวไปพ้นซะ พี่ใหญ่เฉินเคอไปกันเถอะ พวกเราต่อสู้กับอย่างต้าเปียวไม่ได้หรอก กล้ากัดข้าหรือ ตอนแรกบอกว่าจะไม่ไปไม่ใช่เหรอ ได้ ข้าหัวหน้าคนงานผู้นี้จะจัดให้ตามที่เจ้าต้องการ อาฮาวา วันนี้เจ้าได้อ่านเพิ่ม เจ้าเด็กนี้เป็นของเจ้า นี่มันอะไรกัน อาวา พี่ใหญ่ท่านกำลังทำอะไร
ค่าความตกใจ +2
เป็นเจ้าใช่ไหม เจ้าฆ่าอาวาฮาของข้า เจ้ารู้ไหมว่ากี่วันกี่คืนที่อาวาฮาคอยให้ความอบอุ่นแก่ข้า เจ้าช่างกล้านักที่ฆ่ามัน ข้าจะฆ่าเจ้า ช้าก่อน เจ้ากล้าโจมตีข้าหรือ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร โอ้จริงหรือ ไหนบอกมาสิว่าเจ้าเป็นใคร เจ้ารู้จักซูหงเผิงไหม เจ้ารู้จักผู้อาวุโสซูหรือเปล่า เหลวไหล ใครในเขาเหยาโชจะไม่รู้จักชื่อของฝาแฝดผู้น่าภาคภูมิใจของพวกเรากัน ผู้อาวุโสซูเป็นพี่เขยของข้า อะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กโง่นี่มาจากไหนกัน พูดจาเหลวไหลสิ้นดี ข้าว่าเจ้าคงบ้าไปแล้วแน่ๆ หากเจ้าเป็นคู่บ่มเพาะของเทพธิดาซู เจ้าจะยังมาอยู่ในลานคนงานนี้หรือไง ไม่เชื่อหรือ ชีวิตของแม่นางซูเผิงเผิง ข้าเป็นคนช่วยเอาไว้เอง เจ้าลองไปถามดูสิ ผู้อาวุโสซูน่ะแทบจะเป็นพี่เขยในอนาคตของข้าแล้ว จะว่าอะไรนะ ฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสซูไม่เจอกันนานเลย มากับข้า จะเดี๋ยวก่อน ผู้อาวุโสซู หัวหน้านั่นกำลังจะฆ่าเด็กหนุ่มผู้นี้แล้ว
ข้าชื่อเฉินเซียง หัวหน้าหยาง ต้องการขับไล่ข้าออกไป เพื่อที่เขาจะได้จัดการให้หลานชายของเขาเข้ามาในลานคนงาน ได้โปรดเถิดผู้อาวุโสซู ขอความเป็นธรรมให้ข้าด้วย
ผู้อาวุโสซูโปรดฟังคำอธิบายของข้าก่อน คือว่าไอ้เฉินเซียงนี่มันไม่ยอมทำงานให้เรียบร้อย ข้าถึงได้ หืม เจ้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นทำไม ทำไมท่านถึงใจดำเช่นนี้ ขนาดคนในสำนักของตัวเองทำชั่ว ท่านก็ยังไม่คิดจะยื่นมือเข้าช่วยเลย อย่าไปนะ แล้วข้าล่ะ ข้าจะทำยังไงดี
风月去乱风华，胭脂。